กล้องภายนอกอาคาร บันทึกภาพที่อยู่นอกบ้าน ส่วนที่อาจจะโดนฝนโดนแดดเนี่ยมีความคมชัดที่เท่ากับตัวเมื่อกี้ก็คือ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี ระยะอินฟราเรดตัวนี้จะสูงกว่า หวังผลได้ไกลถึงประมาณสัก สามสิบ เมตรเลยทีเดียว บ้านอีก สาม หลังถัดไป เราอาจจะเห็นยาวไปจนถึงปากซอยเลยก็ได้นะครับ เราเห็นแมวเดินผ่านแน่ๆ เราเห็นมอไซค์รับจ้างขับผ่านแน่ๆ จะเห็นมุมมองสักประมาณ แปดสิบห้า องศานะครับ มันอาจจะไม่ได้กว้างมากนะครับ แต่ว่าตัวกล้องของเขาเองเนี่ยก็มีฟังก์ชัน motion tracking เหมือนกันนะครับ และตัวนี้เองเนี่ยถึงแม้จะเป็นกล้องนอกอาคาร แต่ก็จะมีไมค์และลำโพงอยู่ในตัวเดียวกันด้วย เขาก็จะให้อุปกรณ์ยึดล็อกมาให้ครบถ้วนภายในกล่องนะครับ แต่สิ่งที่ไม่มีก็คือสว่านไฟฟ้า อันนี้คุณจะต้องไปหาเอาเอง เขาไม่ได้แถมมาให้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเดินสายแลน ไม่จำเป็นต้องเดินสายที่ต่อเข้ากับตัวบันทึก เพราะวิธีการบันทึกภาพของเขาเนี่ยมันถูกจัดเก็บไว้ในรูปแบบของ Micro เอส ดี card สำหรับใครที่อยากจะซื้อ Cloud Storage ก็จะมีการจัดเก็บซ้อนเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ในเรื่องของสาย ยู เอส บี ที่เป็นไฟเลี้ยงของเขาเนี่ยเขาให้ความยาวมายาวมากๆนะครับถึง สองจุดห้า เมตรเลย ซึ่งความยาวตรงนี้เองเนี่ยทำให้เราไม่จำเป็นต้องไปตัดต่อสายไฟ เสียบไอตัวอะแดปเตอร์ที่มีมาให้ในกล่องเข้ากับปลั๊กที่อยู่บริเวณแถวๆนั้น